สวัสดีค่ะ ช่องครัวแม่บีนะคะ ก่อนอื่นบีต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้จะมาเชื่อมสาเกนะคะ ลูกใหญ่นั้นเป็นขนุนนะคะ ไม่ใช่สาเกค่ะ เคล็ดลับการปอกสาเกต้องปอกในน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นยางค่ะ เราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราเอาไปขึ้นไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ แล้วก็เอาลงไปแช่ในน้ำปูนค่ะ แช่ในน้ำปูนประมาณห้านาทีนะคะ ก่อนจะเอาขึ้นลงไปเชื่อม สูตรนี้ทำกินอร่อยค่ะ ทำขายก็ได้นะคะ
ตั้งตัวไปตั้งนั้น ตัวตันตรงนี้
เราต้องเอาไส้ตรงกลางของเขาทิ้งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแช่ในน้ำในน้ำปูนค่ะ
ทำอันนี้แบบนั้น
หั่นเสร็จแล้วก็เอาลงแช่ในน้ำปูนนะคะ ห้านาทีค่ะ แช่ในน้ำปูนครบห้านาทีแล้วเรามาตั้งน้ำเชื่อมกันได้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ของบีจะใส่เบเซค่ะ เพื่อเคลือบสาเกให้มีความเวลความสวยนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ เพิ่มสีสันให้สีสวยค่ะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ ตั้งไฟเคี่ยวให้ให้น้ำเชื่อมเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่สาเกลงไปค่ะ ตัดด้วยเกลือ เล็กน้อย น้ำเชื่อมเดือดแล้วใส่สาเกลงไปได้เลยนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนว่าจนกว่าสาเกจะได้
เสียงเกมโคตรเบาอ่ะฮัลโหล
ตอนนี้เนื้อสาเกกำลังจะได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องเคี่ยวต่อไปอีกนิดนึงค่ะ ประมาณสิบนาที การที่เราใส่เบเซลงไปนี้ เนื้อสาเกเขาจะแววสวยนะคะ เคลือบเนื้อสาเกค่ะ กำลังเดือดสวยเลยนะคะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ สาเกเชื่อม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้แล้วค่ะ สาเกเชื่อมหน้าตาประมาณนี้นะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่